เอามาถึงเรื่องราวต่อไปกันเลยสำหรับแฟนๆ พี่ Nat ศักดาทร
ครับ
นี่แชมป์จากบ้าน True เอ เอฟ สี่ ของเรานะครับหลังจากที่ปล่อยเพลงช้าๆ ซึ้งๆ มาแบบหลายเพลงมาก สาม เพลงแล้ว ซิงเกิลหน้าครับมีความพิเศษพี่นัทจะมาฝากกัน
อืม ยังไง
นอกจากไม่ใช่เพลงซึ้งเพลงเศร้าแล้วเนี่ย ยังมีแขกรับเชิญพิเศษมา featuring ด้วยจะเป็นใครนั้นไปติดตามกันเลยครับ ส่งเพลงเศร้าเอาใจคนอกหักไปแล้วถึง สาม เพลงนะครับ ถึงเวลาที่หนุ่มหล่อจากบ้าน เอ เอฟ สี่ ครับ Nat ศักดาทรจะมีเพลงน่ารักใสๆมาให้ได้ฟังกันบ้างครับ กับเพลงคิดถึงดังๆ ซิงเกิลใหม่จากอัลบั้มล่าสุด สามร้อยหกสิบเอ็ด องศา ที่ได้แก้วซาซ่ามาร่วม featuring ด้วยละครับ
Test หนึ่งสองสามโอเค
คิดถึงฉันไหมเธอ คิดถึงจริง ตลอดเวลาหรือเปล่า ๆแน่ใจได้เลย พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
ก็เอ่อมันเป็นเป็นซิงเกิลที่ สอง ของ Nat ในอัลบั้ม สามร้อยหกสิบเอ็ด องศา Nat ศักดาทรนะครับก็เอ่อแล้วก็เป็นเพลงแบบน่ารักน่ารักที่มันจะมีการร้องรับส่งกัน เราก็นึกถึงนักร้องคนหนึ่งที่เราเออเราก็ประทับใจมานานแล้วเหมือนกัน ก็คือเลยเลือกน้องแก้วครับเป็นเป็นแฟนเพลงของซาซ่าด้วยครับ
ที่ได้ยินครั้งแรกก็พี่เขาโทรมาถามว่าอยากจะมาร้องกับพี่ Nat ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เคยคุยกับพี่พิมพ์หวานหวานเขาจะแบบกรี๊ดพี่ Nat มากอะไรอย่างเงี้ย
อ่าหวานเคยเล่นละครกับ Nat ครับ
ใช่เขาก็จะบอกว่าพี่ Nat น่ารักนะเอาเลยร้องเลยเอาเลยก็เลยโอเคก็ลองตกลงมาค่ะแก้วว่าเป็นเพลงแบบว่าฟังดูสบายๆแล้วก็เป็นการบอกคิดถึงกันระหว่างคนที่แบบอาจจะเป็นแฟนกันแล้วไม่ค่อยได้เจอกันแต่ก็แบบเออคิดถึงนะอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีค่ะ
ครับ อืม ใช่
สำหรับอัลบั้มเต็มนะครับ ห้า เพลงใหม่และอีก สาม เพลงโบนัสเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าสิงหาคมนี้ได้จับจองเป็นเจ้าของกันแน่ และในนั้นยังจะมีอะไรพิเศษพิเศษให้ด้วยนะ
ตอนนี้มีเพลงครบแล้วล่ะเหลือเข้าไปอัดเหลือเข้า mix เพลงบางเพลงอะไรเงี้ยครับก็น่าจะได้ฟังกันประมาณปลายสิงหาคมนี้ครับอัลบั้มนี้นี่มีห้าเพลงใหม่แล้วก็มี bonus track สามอันครับก็คือโหรวมแล้วนี่ทั้งหมดนี้นะมีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะทีเดียวครับคือแต่งทำนองเองก็ในในบรรดาห้าเพลงใหม่ก็สี่เพลงนะแต่งทำนองเองแล้วก็ใน bonus track ก็จะมีเพลงไม่มีพรุ่งนี้ที่แต่งทำนองเองนะครับไอตัวอัลบั้มเนี่ยครับมันจะเป็นแพ็กเกจแบบพิเศษคือก็จะมีเป็นโน้ตบุ๊กประมาณร้อยหน้าแล้วก็จะมีรูปของ Nat ในมุมต่างๆเลยครับถ่ายวันนั้นไปถ่ายสาม location เลยแล้วก็จะมีในโน้ตบุ๊กก็จะมีแบบว่าข้อความที่ Nat เขียนเองด้วยอะไรเงี้ย
สิงหาคมนี้ครับ อัลบั้มเต็มมาแน่ๆ ส่วนคอนเสิร์ตเดี่ยวครับ ถ้ามีโอกาสหนุ่ม Nat ก็จัดให้แฟนเพลงอย่างแน่นอน ติดตามกันให้ดีๆนะครับ
โอ้โห
ครับ ติดตามกันจะบอกว่าแพ็กเกจที่พี่
อ้าว
Nat พูดที่บอกอะไรนะ
นะ
มีร้อยหน้าถาม
โน้ตบุ๊ก
จริงๆนะ
ใช่ไหมเห็นแล้วใช่ไหมขนาดนั้นเลย
คือผมบอกได้แค่นี้ว่าจัดเต็มแน่นอนแฟนๆเขา
อ๋อ อ่ะก็ดีครับจะได้ซื้อของจริงกันด้วย
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
ต้องอย่างนี้
<laughs>